ครับสำหรับเรื่องนี้เป็นการ เขียนควบคุมแบบเลือกทิศทางหรือ flow control แบบ part สองนะครับ ทีนี้ใน ก่อนหน้านี้เราจะได้เรียนคำสั่ง if ไปแล้วนะครับ if ก็คือเลือกทำนะครับแต่ อันนี้ก็เป็นคำสั่งเพิ่มเติมจาก if ก็คือเป็นแบบ if ในการลบรูปและคำสั่ง switch นะครับ switch ในกรณีที่เรามี if หลายอันต่อๆกันเนี่ยเราสามารถใช้ switch เพื่อที่จะ ลดรูปในการเพื่อที่จะ จัดระเบียบหรือง่ายต่อการใช้ if นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ if ต่อกันหลายๆอันนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูแบบ if แบบลดรูปนะครับก็คืออันนี้เป็นคำสั่งที่จะเป็นยาวๆนะครับคือ if ที่เราเคยเรียนถ้า เงื่อนไขหนึ่งเนี่ยเป็นจริงแล้วก็จะเข้ามาทำ คำสั่งที่สองถ้าเป็นเท็จก็จะเข้ามาทำคำสั่งที่สามนะครับแต่ว่าเราสามารถเขียนให้มันสั้นลงได้โดยถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ถ้าเป็นจริงเราจะไปทำคำสั่งหลังเครื่องหมาย คำถามนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเท็จก็จะเข้าไปทำในเครื่องหมาย เครื่องหมาย double colon นะครับ เราก็ถ้าก็คือถ้าเป็นจริงก็คือ ถ้า คำสั่งที่หนึ่ง express หนึ่งเป็นจริงจะมาคำสั่งที่สองแต่ถ้าคำสั่งที่หนึ่งเป็นเท็จก็จะมาคำสั่งที่สามอันนี้เป็นเขียนให้มันอยู่ภายในเขาเรียกว่า single statement นะครับก็คืออยู่ในภายในคำสั่งเดียวไม่จำเป็นต้องใช้ if หลายอัน ยาวคำสั่งอันนี้ก็จะยาวกว่านะครับ จากตัวอย่างก็คือถ้า A กับ B เท่ากันแล้ว ถ้า A กับ B เท่ากันเป็นจริงเราก็จะมาทำคำสั่งเพิ่มโดยการลด C ลงไปหนึ่งถ้าเกิด A กับ B ไม่เท่ากันเราก็จะ เพิ่ม C ไปหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดเท่ากันจริงก็จะเพิ่ม C ไปหนึ่งเออถ้าเกิดเท่ากันจริงก็จะลด C ไปหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่เท่าก็จะบวก C คือคำสั่งนี้สามารถเขียนได้ด้วยใช้คำสั่งนี้ครับ if A เท่ากับ B ก็บวกเออก็ลบลด C ไปหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่เท่ากันก็จะบวกเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดถ้าเกิดสกอร์ของเราเอ่อ มากกว่าหกสิบเราต้องการจะพิมพ์ pass ไปแต่ถ้าเกิด ไม่มากกว่า ก็คือน้อยกว่าน้อยกว่า หกสิบเนี่ยเช่นห้าสิบเก้าเนี่ยเราก็จะพิมพ์ fail แทนที่เราจะเขียน สกอร์ มากกว่าหรือเท่ากับหกสิบก็พิมพ์ pass แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เราก็พิมพ์ fail เราก็เขียนภายในคำสั่งเดียวก็คือ print แล้วก็ดูว่า สกอร์เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับหกสิบหรือเปล่าถ้าไม่ใช่มันก็จะ ถ้าใช่มันก็จะ return pass แต่ถ้าไม่ใช่มันก็จะ return fail ไปนะครับ อันนี้เป็น if แบบลดรูปถ้าเกิด x มากกว่า เก้า เป็นจริง ซึ่งตอนนี้ x เป็น สิบ นะครับ มันก็คือจะเป็นจริง เราก็จะให้ค่า y เป็น หนึ่งร้อย แต่ถ้าไม่ใช่ y ก็จะเป็น สองร้อย ถ้าในกรณีอย่างนี้ก็คือค่า y ก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ตัวอย่างที่สี่ก็ลองเขียนโปรแกรมทายรูปโดยใช้ if แบบลดรูปดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาให้ค่า magic เป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ดูค่าที่ผู้ใช้ป้อนมา ถ้าเกิดเท่ากัน ถ้า magic เท่าก็พิมพ์ว่าเป็น guess แต่ถ้าเกิดไม่เท่า เราก็จะพิมพ์ ถ้า magic มากกว่าก็จะให้พิมพ์ high แต่ถ้าไม่น้อยกว่าเราก็จะพิมพ์ low เราก็จะเป็นการเอ่อ suggestion ผู้ใช้ไปอีกนะครับว่าค่าที่เขาพิมพ์มานี่มากกว่าหรือน้อยกว่าที่ค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าค่า magic เนี่ยเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อ่านค่าจาก guess มา แล้วเราก็ดูว่า guess เนี่ยเท่ากันหรือเปล่า ถ้าผู้ผู้ใช้ทายถูกก็จะให้พิมพ์ right ไปเลย แต่ถ้าไม่ถูกเราก็จะดูว่า guess เนี่ยมากกว่า magic ไหม ถ้ามากกว่าเราก็จะพิมพ์ high แต่ถ้าไม่ไม่มากกว่าเราก็จะพิมพ์ low นะครับ อันนี้สามารถจากตัวอย่างก่อนนั้นนี้เราสามารถเขียนลดรูปได้นะครับ จากตัวอย่างนี้เราก็จะเขียนเป็นถ้า guess มากกว่านี่เราก็จะใส่ printf แล้วก็ใส่ if single statement ไป if ในคำสั่งเดียวไปได้นะครับ เราก็จะใช้แบบนี้ถ้า magic มากกว่าเราก็พิมพ์ high แต่ถ้าไม่ใช่เราก็พิมพ์ low เราสามารถเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวนี้ได้นะครับสำหรับคำสั่ง switch switch เนี่ยเป็นการถ้าเรามี if หลาย ๆ อันต่อกันอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ switch เพื่อที่จะเพื่อที่จะไม่ต้องเขียน if หลายอันต่อกันได้ อย่างเช่น ถ้าตัวแปรตัวนี้มีค่าเท่ากับค่า constant หนึ่ง มันก็จะมาทำตรงนี้แล้วมันก็จะเบรกข้ามออกมาเลย แต่ถ้าตัวแปรตัวนี้เท่ากับ constant สอง มันก็จะเข้ามาทำภายใน statement สอง แล้วก็จะเบรกออกมา มันก็จะดูว่าตัวแปรตัวนี้เท่ากับ constant หนึ่ง สอง หรือว่า constant n ถ้าไม่เท่ามันก็จะข้ามมาที่ default เลยนะครับ ถ้าเขียนเป็น if ก็จะ if ถ้าตัวแปรนี้เท่ากับ constant หนึ่ง เป็นจริง มันก็จะเข้ามาภายใน statement ของตัว switch หนึ่ง เราก็เช็คทีละตัวนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราพิมพ์เกรดมาเป็น character A B C เนี่ย เราก็จะถ้าสมมุติว่าเราพิมพ์ A มา มันก็จะพิมพ์ไปว่า A นี่ก็คือค่าที่อยู่ระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แต่ถ้าเกรดที่เราพิมพ์มาเป็น C ก็จะเป็น หกสิบถึงห้าสิบเก้า อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ A B C แล้วมันก็จะมาค่าสุดท้ายก็คือเป็น F ก็คืออยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงสี่สิบเก้า อันนี้ก็คือ switch statement นะครับ ทีนี้ก็ให้ผู้ใช้ป้อน A มาว่ามันอยู่ระหว่างค่าไหน ถ้าเกิดเราไม่ใช้คำสั่งเบรกมันก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้บอกว่าถ้าคือ A กับ หกสิบห้า นี่มันเป็นค่าเดียวกันนะครับ มันเปรียบเทียบเป็น character ตัวเดียวกันแล้วมันมันจะ compile error มันก็คือจะบอกว่าเราจะต้องใช้เป็นค่า B นะครับ มันจะต้องใช้เป็นแบบนี้หรือว่าเราใช้เป็น character ตัว A เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น character ได้เป็น หกสิบห้า B เป็น หกสิบหก นะครับ จะจบประมาณนี้